ที่จะประกาศผ่านและจะประกาศใช้ออกมาอีก โดยเฉพาะ การทำงานอาทิตย์ละ 40 ชั่วโมงก็คือ 5 วัน กับการลาคลอดนะคะ ก็จะทำให้ภาระเกิดกับลูกจ้าง และเงินทุนคนที่จะลงทุนจากต่างชาติเข้ามาบ้านเรา ก็เหมือนกับว่า ระเบียบการกฎหมายอันนี้เหมือนจะผลัก ทุนต่างชาติที่จะมาลงทุนให้เขาไปเลือกประเทศอื่น ซึ่งขอให้รัฐสภาช่วยนำกฎหมายอันนี้ไปพิจารณาใหม่นะคะ ว่ามันจะเกิดผลดีกับนายจ้างและลูกจ้าง และทุนนอกที่จะเข้ามาลงทุนในบ้านเรา มากหรือน้อยลงนะคะ ขอฝากไว้เท่านี้ค่ะ ในนามสภา8นะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็อีกอย่างที่เราอยากจะให้พิจารณานะคะว่า พระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยมันคลอดออกมา ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่นักเนื่องจากไม่มีตัวแทนนายจ้างที่แท้จริง เข้ามาร่วมอยู่ในคณะเพื่อพิจารณาเลย นะคะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากให้ ทุกอย่างเนี่ยได้มีการพิจารณาใหม่ ให้ถ่องแท้ก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
อยากจะเสริมอีกนิดนึงก็ในนามของสภาองค์การนายจ้างสภา3นะคะ ขอคัดค้านในเรื่องของพรบฉบับนี้เช่นกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย นอกจากนายจ้างที่มีผลกระทบแล้ว คุณน่ะได้เจาะลึกลงไปถึงลูกจ้างหรือเปล่าว่าเขามีผลกระทบอะไรเดี๋ยวบำนาญชราภาพสูตรที่ปรับสูตรใหม่สูตรแคร์ต่างๆลูกจ้างรายวันจะถูกได้รับผลกระทบเพราะคุณได้ทำงานน้อยลงแล้วบำนาญชราภาพในตอนที่คุณรับตอนสิ้นสุดมันก็จะมีผลกระทบด้วยก็จะฝากเรื่องนี้ต่างๆเรื่องต่างๆที่จริงๆแล้วอ่ะคุณควรที่จะศึกษาข้อมูลแล้วการนำเสนอพรบต่างๆควรเป็นไปด้วยความสร้างสรรค์ไม่กระทบใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตครับครับผมนายชิดโชคสิงหลานะครับประธานสภาองค์การนายจ้างธุรกิจการค้าและบริการไทยนะครับ หนึ่งมันผ่านวาระหนึ่งไปเนี่ย ภายในจ้างเรายังไม่รู้เรื่องนะครับยังไม่รู้เรื่องตรงส่วนนี้ไม่ทราบว่าตัวแทนของฝ่ายนายจ้างเข้าร่วม ประชุมกรรมาธิการหรือเปล่านะครับ ผมขอคัดค้านอย่างสุดๆเลยก็หนึ่งมีประจำเดือนเนี่ยหยุดได้3 วันเนี่ย พนักงานผู้หญิงที่อยู่ในบริษัทนะครับทุกบริษัททุกหน่วยงานของผู้นายจ้างนะครับหนึ่ง หยุดงานโดยไม่คิดเงินโดยคิดเงินเดือนให้สองเราต้องซื้อผ้าอนามัยให้พนักงานหญิงที่อยู่ในบริษัทเราเนี่ย ความเสียหายนี่มันใหญ่หลวงมากนะครับคือหนึ่งต้องใช้จ่ายแล้วก็คนงานเยอะเป็นโรงงานใหญ่ๆอุตสาหกรรมใหญ่ๆเนี่ย เขาหยุดงานครั้งเดียวบางทีประจำเดือนมาคล้ายกันใกล้ๆกันอย่างนี้ก็ต้องหยุดงานได้อย่างเงี้ย แล้วเราจะไปทำอะไรก็ได้ครับก็ต้องให้เขาหยุดตามกฎหมายนะครับ ผมขอฝากและคัดค้านตัวนี้นะครับขออนุญาตขอบคุณครับ
กิจจัดการครับจากสภาองค์การจ้างไทยสากล คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่พวกเรามานำเสนอนี้ เรียนให้ทราบว่ามันเป็นภาระต้นทุนที่นายจ้าง จะต้องแบกรับเพิ่มขึ้น ในเป็นจำนวนไม่น้อย เพราะปัจจุบันนะครับเรามีเงินที่เราต้องจ่ายให้กับภาครัฐหลายกองทุน คือสิ่งเหล่านี้เป็นต้นทุนในการดำเนินธุรกิจ ผมยกตัวอย่างเช่นกองทุนประกันสังคมที่เราต้องจ่ายให้รัฐกองทุนเงินทดแทน นะครับกองทุนฝึกอบรม กองทุนลูกจ้างผู้ประสบ กองทุนคนพิการ และยังมีกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างจึงโชคดีที่เราได้ เลื่อนระยะเวลาออกไป1 ปี สิ่งต่างๆเหล่าทั้งหมดเหล่านี้นะครับมันเป็นต้นทุนของการประกอบธุรกิจทั้งนั้น สิ่งที่ผมเป็นห่วงนะครับคือผู้ประกอบการระดับกลางผู้ประกอบการระดับล่างหรือ SME หรือพวกที่ก่อร่างสร้างตัวพวกนี้จะล้มหายตายจากไปจากวงการธุรกิจ ค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เราเป็นสภาองค์การนายจ้างทั้งหมดเนี่ยนะครับ เรามองถึงว่าการ ร่าง กฎหมายตรงนี้เกิดขึ้นมานะครับพวกเรานายจ้างทั้งหมดไม่ได้มีส่วนร่วมรู้ร่วมเห็นในคณะของการพิจารณา อย่างน้อยนะครับอยากจะฝากว่าถ้าหากมีการพิจารณากฎหมายฉบับไหนที่มีผลต่อเรื่องของการจ้างงานเพราะมันเป็นต้นทุนของนายจ้างอยากจะให้พวกเราเข้ามามีส่วนร่วมในการพิจารณาในเรื่องของประเด็นต่างๆเหล่านี้ ประเด็นหลายๆต่างๆนี้นะครับผมว่ามันมองว่าระเบียบปฏิบัติหรือวิธีใช้ยังมีข้อบกพร่องหลายเรื่องหลายประการ นะครับโดยเฉพาะเรื่องของวันทำงานจาก 48 ชั่วโมงเหลือ 40 ชั่วโมงท่านลองคิดดูครับว่าลูกจ้างรายวันจะได้รับผลกระทบกระเทือนหรือไม่ นะครับเพราะปกติเราทำกัน วันทำงานก็คือสัปดาห์ละ 6 วันแล้วเหลือ 5 วันแล้วเหลือ 40 ชั่วโมง นะครับประเด็นที่ 2 คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการลาป่วยมาเป็นจำแนกเป็นเรื่องของลูกจ้างมีประจำเดือน แล้วเราจะพิสูจน์ยังไงครับ ลูกจ้างหญิงมีประจำเดือนมีกี่วันมียังไง นะครับโดยได้รับค่าจ้าง 3 วันตามที่กำหนด นะครับแล้วก็เรื่องของสิทธิวันหยุดพักผ่อนประจำปีจากเดิม 6 วันเป็น 10 วัน สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมก็เชื่อว่าในฐานะที่เราเป็นผู้ประกอบการเป็นนายจ้างเราต้องรัดเข็มขัดครับ หาวิธีทางใดวิธีทางหนึ่งเพื่อที่จะให้ ธุรกิจ อยู่ต่อไปได้ผมมองว่าอย่างนี้ธุรกิจระดับบนระดับท็อปเนี่ยฮะ ไม่กระทบกระเทือนเท่าไหร่เพราะอำนาจการจ่ายมันแตกต่างกันสิ่งที่เป็นห่วงก็คือ ผู้ประกอบการระดับกลาง ผู้ประกอบการระดับ SME และโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่ กำลังก่อร่างสร้างตัวพวกนี้ครับเขาจะไม่หลุดขึ้นมา แน่นอนที่สุดครับผู้ประกอบการทั้งหมดเหล่านี้เราจะต้องมีวิธีการรัดเข็มขัด ผลกระทบไม่ได้อยู่ที่นายจ้างอย่างเดียว มันจะตกมาอยู่ที่ตัวลูกจ้างด้วยเช่นกัน นะครับ การที่เราจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องกฎหมายประเด็นใดในพรบคุ้มครองหรือพรบงานสำคัญหรือกฎหมายใดที่มีผลกระทบต่อการจ้างงาน อยากจะให้ตัวแทนของสภาองค์การนายจ้างทั้งหมด ได้มีส่วนที่จะเข้าไปในร่วมในการพิจารณาในเรื่องกฎหมายเหล่านี้นะครับขอฝากทางรัฐบาลและผู้เสียหายทุกท่านด้วยนะครับ
ในส่วนของความคาดหวังที่มาคัดค้านร่างพรบฉบับนี้คาดหวังว่ายังไงบ้าง
เราคาดหวังว่า จะต้องมีการพิจารณาใหม่นะคะ ไม่ควรจะปล่อยให้มันเดินต่อไป เพราะว่ามันจะเป็นผลร้ายมากกว่าผลดี แล้วคนที่เดือดร้อนเนี่ยก็จะเป็นแรงงานซะเป็นส่วนใหญ่ถ้าพิจารณาให้ดี นะคะนายจ้างอย่างมากก็คือปิดโรงงานเก็บกระเป๋าค่ะแต่คนที่เดือดร้อนจริงๆคือลูกจ้างนะคะ อยากให้พิจารณาให้ถ่องแท้ค่ะ
คือพี่ๆนักข่าวคงจะเห็นภาพในหนังสือพิมพ์ภาพในสื่อสารมวลชน ภาพในธุรกิจการจ้างงานปัจจุบัน ท่านจะเห็นว่ามีการปิดโรงงาน มีการเลิกจ้าง สาเหตุไม่ได้มาอื่นใดเลยครับ สาเหตุมาจากที่ว่าผู้ประกอบการเหล่านั้นนายจ้างเหล่านั้นเขาไม่ไหว
กฎหมายแรงงาน
รับภาระไม่ไหว เพราะออเดอร์ไม่มีหรือน้อยลง เมื่อไม่อยู่หรือไม่ได้ปุ๊บทำไงวิธีการก็คือจะต้องปิดกิจการแต่ผลกระทบพวกนี้ถ้าปิดกิจการลงแล้วเนี่ยผลกระทบก็ตกอยู่ที่ลูกจ้างเลยครับ และผลกระทบก็อยู่ในภาครัฐจะต้องเข้ามาช่วยเหลือถูกไหมครับ